โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ใน GAP Random นะครับ ในเกม Roblox นะครับ map Life a Floppa นะครับ ภาคสองนะฮะ เย้ ในที่สุดก็มาแล้วนะสำหรับภาคสองนะฮะ วันนี้นะฮะ ผมจะเป็นคนรักโลกนะครับ มาสอนทุกคนในการปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่ง อ่า ผมจะบอกวิธีการออกนอกบ้านด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่า โอเคนะ วิธีการออกนอกบ้านนะครับ คือเราจะต้องเก็บเงินให้ได้ครบ สองหมื่น นะฮะ แล้วซื้อกุญแจ อันนี้นะครับ เพื่อออกนอกบ้าน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็ให้ทำการนี่เลยนะฮะ ซื้อปั้ง ปั้งนะครับ กระถางละห้าร้อยนะครับ แล้วก็จะได้กระถางเพิ่มขึ้นมานะครับ เยอะแยะเลยนะ ตอนนี้ปลูกค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการปลูก วิธีการปลูกนะครับ เราจะต้องมีเมล็ดก่อน ซึ่งการที่เราจะหาเมล็ดได้นะครับ คือหนึ่งนะครับ เดินไปหาที่มันเป็นแสงสีเขียวตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินมาหยิบได้เลย ก็จะได้เมล็ดมานะครับ เป็นเมล็ดแบบสุ่มนะฮะ แล้วก็มาปลูกได้เลยนะครับ วิธีที่สองในการหาเมล็ด ถ้าเกิดว่าเราเดินแล้วหาไม่เจอก็คือตกปลานะครับ มันจะมีโอกาสที่เราจะตกได้เมล็ดนะครับ ใช่ แล้วพอตกได้เมล็ดแล้วก็มาปลูกเหมือนกันนะฮะ แล้วอาหารพวกนี้ไว้ทำอะไรนะครับ เอาไปทำอาหารเพื่อเลี้ยงป๊าป้าป๊าบ้านะครับ เพราะว่า อ่า สมัยก่อนนะครับ ตอนภาคหนึ่งเราแค่กดที่นี่ แล้วก็มันจะมีหน้าถัดไปเนาะ กดแล้วก็จะ อ่า สามารถซื้ออาหารมาได้เลย แต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ GrabFood กับ Panda Food ล้มละลายไปแล้วก็เลยไม่มีไอ้นี่ ไม่มีการ Delivery นะครับ ไม่สามารถสั่งของมาได้ เราจะเป็นต้องปลูกผักเองเพื่อทำอาหารให้ป๊าบ้า แล้วก็ อ่า วัตถุดิบที่ไม่ใช่ผักนะครับ วัตถุดิบที่เป็นพวกแป้ง พวกขนมปังจะต้องมาซื้อที่ตรงนี้นะครับ ใช่ ส่วนเรื่องของการทำอาหารนะครับ ทำเหมือนภาคแรกเลยนะครับ ใช่ ทำเหมือนภาคแรกเลยนะฮะ ก็คือให้มาดูที่นี่นะครับ สูตรเมนูนะ นะฮะ แล้วก็กดเพื่อเอาของใส่นะครับ เดี๋ยวทำเมนูง่ายๆเหมือนสมัยก่อนแล้วกัน ชีสย่างแล้วกันเนาะ ใช้ อ่า ชีสนะครับ โอเค ชีสกับขนมปังนะฮะ ไป นะฮะ เราจะชีสนะฮะ แล้วก็ อ่า นี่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 ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวซื้ออะไรนะ เออ นี่นี่ชีสกับขนมปังนะฮะ ตื้อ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 วิธีทำอาหารเหมือนเดิมเลย ก็คือใส่ชีสลงไปแล้วก็ใส่ขนมปังลงไป ตั้งไฮตามที่มันบอกนะครับ กดคุกแค่นี้เองนะครับ ทำอาหารเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนคือว่าเราไม่สามารถสั่งจากโต๊ะคอมได้แล้ว เราจะต้องไปซื้อเอาจากร้านค้าสำหรับพวกแป้งหรือว่าเนื้อ แล้วก็หาเมล็ดมาปลูกเอา นะครับสำหรับผักนะฮะ แล้วก็มาทำอาหาร เดี๋ยวนี้ GrabFood กับ Foodpanda ล่มละลาย ในเกม Black ไลฟ์ floppa แล้วเรียบร้อย ทำให้ไม่สามารถสั่งอาหารมาส่งที่บ้านได้แล้ว ต้องปลูกเองนะครับ ช่วงนี้ โอเค ก็ จบเลยนะครับ จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ วิธีการออกนอกบ้าน ปลูกต้นไม้ ซื้ออาหาร แล้วก็ทำกับข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บายจ้า เย้